ใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระบือเธอลองจับมือเราเดินไปด้วยกัน น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือล่องเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลหนังลุงโนราเที่ยวงานและชักราสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ รอบนี้ไปล่องใต้ล่องใต้กันนะคะ ว่าอ๋ออ๋อเอ ว่าอ๋อเออ
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้ครับ 39,900 ครับผมมีพวก power ครับ AB 600 CR 1แท่นครับข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับเสียงกลางครับผมในนี้จะมี cross ในตัวครับลูกค้าไม่ต้องมี cross แยกครับผมพร้อมด้วยไมค์ลอยใหญ่1ตัวครับผมครับสำหรับตัวนี้สามารถจูนขึ้นได้เลยครับ ปลั๊กไฟ1ตัวครับปลั๊กไฟตัวนี้ก็สามารถ รวมอุปกรณ์ทุกอย่างในปลั๊กไฟตัวเดียวครับเสียบไฟเส้นเดียวดังเลยสำหรับตัวนี้ครับต่อมาครับ mix ครับผม mix 4ไมค์1ตัวครับมีฟังก์ชันเอฟเฟกใน mix เลยครับผมเช็คนี่มีเอฟเฟกมี EQ ในตัวครับนี่ครับมีทั้งระบบบลูทูธเปิดเพลงไร้สายสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยครับสัญญาณเข้า4ช่องสัญญาณครับในช่องสามารถปรับเบสปรับกลางปรับแบบได้เลยสลับช่องนี้ครับผมครับพร้อมด้วยครับตู้เบสครับเทอร์โบครับแบบ20 มิล2ใบสำหรับชุดนี้ครับผมครับ เสียงกลางครับ A12 สามารถแขวนได้ตั้งได้2 step สำหรับชุดนี้กับชุด 39,900 บาทครับ
ยาวไปยาวไปในรูปแบบสามชาติประยุกต์จากเราไทยรถแห่ครับผม รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมันนานเป็นปีละให้ดวงดาวนั้นเป็น เหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณว่าจะรักแค่คุณว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณก็จะรักแค่คุณอยากจะมีแค่คุณคนเดียวคืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณและเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมันนานเป็นปีละให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนเอ้า one two three มาขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณว่าจะรักแค่คุณว่าจะรักแค่